ยูทูบเบอร์ บ้านกกอก ยูทูบเบอร์ลุงพลว่างั้นเถอะนะคะ ก็จะเสนอ แต่ เขาเรียกอะไรนะเรื่องที่ดีในทางที่ดีนะคะ เพราะว่า ลุงพลสามารถควบคุมได้ว่าคลิปไหน คุณลงได้หรือคลิปไหนคุณลงไม่ได้นะคะ ไม่ ได้ ลงในลักษณะทั่วๆไปของข่าว ของสื่อที่จะลงไป เรื่องดีไม่ดีเรื่องแง่มุม ซับซ้อนหรือแง่มุมมองไม่ใช่นะคะยูทูบเบอร์จะต้องลงในเรื่องที่ดีเท่านั้น ถึงจะอยู่กับลุงพลได้ สวัสดีเล่าข่าวแบบป้าศรีเกาะติดสถานการณ์ ข่าวดังคดี น้องชมพู่บ้านกกอก จังหวัดมุกดาหาร จะมาเล่า ในตอนยูทูบเบอร์นะคะ ทำไมหลายๆคนก็น่าจะสงสัยทำไมยูทูบเบอร์ที่บ้านกกอก ลงไปทำงานที่บ้านกกอกเยอะมากมากมากนะคะ ทำไมถึงเยอะ มียูทูบเบอร์ ที่ทำงานแบบหารายได้ แล้วก็มียูทูบเบอร์ ที่เป็น หน่วย สืบนะคะเป็นหน่วยลับ มาในรูปแบบของยูทูบเบอร์สุดยอดจริงๆนายแน่มาก นะคะ แต่ ยูทูบเบอร์ บ้านกกอก ยูทูบเบอร์ลุงพลว่างั้นเถอะนะคะ ก็จะเสนอ แต่ เขาเรียกอะไรนะเรื่องที่ดีในทางที่ดีนะคะ เพราะว่า ลุงพลสามารถควบคุมได้ว่าคลิปไหน คุณลงได้หรือคลิปไหนคุณลงไม่ได้นะคะ ไม่ ได้ ลงในลักษณะทั่วๆไปของข่าว ของสื่อที่จะลงไป เรื่องดีไม่ดีเรื่องแง่มุม ซับซ้อนหรือแง่มุมมองไม่ใช่นะคะยูทูบเบอร์จะต้องลงในเรื่องที่ดีเท่านั้น ถึงจะอยู่กับลุงพลได้ นะคะ มันก็เป็นการยาก แต่กันนั้นเถอะ นะคะยูทูบเบอร์ อยู่ที่บ้านกกอก เยอะมากกว่า 20 ช่องนะคะ 20 ช่องใหญ่ หรือมากกว่า 50 เป็นไปได้ค่ะ คิดดูขนาดเราลงตามอำเภอใจ เรายังลงยากเลยนับภาษาอะไรที่จะมาแบบ โอ้โหจะต้องลงในทางที่ดีคืออวยนะคะในลักษณะที่อวยถ้าคุณไม่อวยคุณอยู่ไม่ได้นะคะ กับลุงพล คืออยู่ไม่ได้ นะคะ ยูทูบเบอร์ทั้งหลายค่ะ ขอให้มีความสุขในการทำงาน นะคะ พบเจอ สิ่งดีๆแล้วคุณก็จะได้สิ่งดีๆมานะคะ มันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้ก็มีนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอให้ยูทูบเบอร์ ทุกคน จงมีกฎระเบียบ แล้วก็ดูแลสังคม เคารพ ซึ่งกันและกันเคารพ สิทธิ ซึ่งกันและกันค่ะ สวัสดีเจอกันคลิปหน้าค่ะ